สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวบ้านนา ชาแนล อีกแล้วมื้อนี้สาวมินกับสิพาทุกคนมาแหย่ไข่มดแดงนี่ แหย่หม่องข้างหลังเลย ข้างหลังหม่องที่พัก ตรงสวนยางตรงที่ว่าสาวมินอยู่เนาะ ก็จะมีห้างน้อยบ่ค่อยมีห้างใหญ่มันยังบ่ถึงหนาไข่มันหรือจังไดบุ อย่าไปเบิ่งกันเนาะว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะ ไปเลยจ้า นี่สาวมินก็เอา กระแป๋งมาใบหนึ่ง กำลังจะย่างไปเบิง ตรงแฟนสาวมินเพิ่นหาเนาะ ว่าสิมีบ่ กำลังย่างค่ะพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนอีหลียามบ่ายนี่ เบิง แดดแบบสุดยอดเลย ย่างแดดฮ้อนอีหลีพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสระเด้นี่ มีปลาอยู่เด้นี่แต่บ่ได้มาหาจักเทื่อ กำลังย่างเข้าไป อืมจะมีบ่ มีไหม อืม ย่างถามแฟน ย่างนำคนเพิ่น บ่ค่อยมีห้างนะห้างมันห้างน้อยๆมัน นี่เป็นทางย่างเข้าไปอยู่ อุ้ยน้ำ พูน เพิ่นแย่อยู่หม่องพุ่นใดบ่จัก พี่น้องก็เจอแล้วนี่ไข่มดแดงนี่ ห้างไข่มดแดง นี่ แฟนสาวมินเพิ่นกำลังจะเขย่า
โอ้ไข่ดูใกล้ๆไหม
โอ้ย
ไข่มดแดงเราไปเก็บเอาอยู่บ้าน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
มีห้างเดียวเหรอ
บ้านมีทางนี้ ทางน้อย ปล่อยให้แม่มันขึ้นเลย ไม่มีหางใหญ่ว่ะ
ฮะ
หางใหญ่อยู่นี่
ห้างใหญ่บ่มี ได้แค่ห้างเดียว
เดี๋ยวเบิ่งหางนี้สิมีบ่ มีได้สะ
ได้ห้างเดียวพี่น้อง
มีกัด
มันกัด <laughs> แฟนสาวมีนเพิ่นว่าห้างมดแดงมันกัด โอ้ย
โอ้
ในห้างเดียว
ได้สองสามหางพอได้หมก
แต่อีกสองสามห้างพอได้หมก มีมั้ง แน่มา แม่มันออกไปยัง
เนี่ย เออฝั่งคุณบ่มีหางบ่ถ้าฝั่งคุณมีหางมีไข่อยู่ ข้างสระเฮานี่ทางง่ายอยู่แต่ว่ามันบ่บ่มีไข่ แถวนี้ทำมีหางมีไข่อยู่ ฝั่งคุณฝั่งคุณมีบ่วะอยากไปดูฝั่งคุณ
ที่ศรีสะเกษกินไหมแบบนี้
เอากินขายนี่แค่นี้ยี่สิบบาท
ไข่มดแดง
ที่ตลาดที่ตลาดไปเดินดูเลยยี่สิบบาทนิดเดียว ทีนี้มาขายในคลุกไหม
มันมีแต่ห้างหน่อยๆมั้งนี่ หมดกัด มันออมต้ม แกงได้บ่
ได้
ก้อย ก้อยไข่มดแดง อีกสองสามห้างพี่น้องแต่มันเป็นห้างหน่อยๆ
ข้างหลังนี่นะ มันมีเลย
ฮะ
เดี๋ยวเจาะดูว่ามีบ่
อันใด หมดกัดด้วยนี่ ฮะ
บ่มีไข่เลย
บ่มีใครเหรอ
มีกำลังเฮ็ดกำลังเป็นทาง เอารัง น่าจะมีมั้ง
เอาไม้แหย่ก่อนติล่ะ เนี่ยไม้ไผ่ก็ได้
มีทางมันมี
มีบ่
หาที่
อันเด้ไม้ไผ่เฮาแบกมานี่เนี่ย โอ้ย มีอีกข้างหนึ่งพี่น้อง มีไข่อยู่จ้ะ มดกัด มีอีกข้างหนึ่งนี่ อาโปกำลังเขย่าอยู่ คุณ มีไข่บ่
อืม
โอ้ยมีไข่พร้อม กัดหลายเด้นี่ ยืนถ่ายวิดีโออยู่กับกัดอยู่นี่ เอาแค่สองห้างพอและล่ะ อาโบก็โดนหมดกัดเด่นพี่น้อง พอและล่ะ
ผักก่อน อันนี้เอาก่อน
<laughs> มดกัดติล่ะ ได้หลายบ่กับแบงนั่น เบิ่งไปไกลๆให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องไข่มัน ไข่มดแดง นี่ มดกัด กำลังจะแย่อีกข้างหนึ่งพี่น้องพุ่น เป็นห้างน้อยๆแต่ว่ามีไข่อยู่ มีไหม มีแต่ห้างใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่ไข่นักอึงตึงอยู่นี่ ลงไปแย่เบิ่งอีกเบิ่งดู
อืมต้องต้องใส่ไม้ใส่ใบใหญ่วะ
ใส่ไม้แย่ตัวบ่ใส่มันก็มนก็กัดเอาตัว
ย่านไม้มันหัก
ห้างใหญ่ มีไข่หลายด้วยนี่ ห้างนี่ บ่ได้เอาไม้ใส่ โอ้ <laughs> เบิ่งเบิ่ง แตกสวดสวด คุณนะ โอ้ไข่หลายแห้งวะนะ เอาอีกห้างหนึ่งพี่น้อง
บ่ฮอดเลย
นี่
มันตก
มันมีอีกห้างหนึ่ง โอ้หมดกัดคือกันเด้นี่
ใช้ไม้แย่เยอะ
โอ้ยหมดกัด เอาอีกข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ยอีกข้างหนึ่งพอแล้ว มนมันหลาย ไข่หลายแห้ง
อ่านนี้ไป
พอแล้วกลับบ้าน สามหั่ง ไข่เต็มกระแป้งแล้ว หลังจากที่ว่า แหย่ไข่มดแดง ได้ประมาณสามหั่งเนาะประมาณครึ่งกระแป้งพี่น้อง ก็มื้อนี้สิไปเฮ็ดเมนูอิหยังเดี๋ยวสิมาเล่า ให้พี่น้องฟังเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเพราะว่าพอแล้ว ได้แค่นี้พอแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้สวัสดีจ้า